สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรใน 2 วันนะครับ ผมก็เมื่อวานไม่ได้เจอกันเนาะ เราเจอกันครั้งล่าสุดก็ วันที่ pre-season นะครับเนาะที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละนะกับ เอลกลาซิโกนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับ ถ้ามีใครได้ดูนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกข่าวมัน ไม่ค่อยเยอะเนาะผมก็เลยแบบรอรวบรวม ซึ่ง 2 วันมีข่าวมาจริงว่ะนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ มีข่าวของนิโก้ปาสที่บอกว่าไม่ทนแล้วเว้ยนะจะออกจากสโมสรอ้าว จริงหรือเปล่า เสียดายนะ ถ้าออกจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็มีสถานการณ์ของผู้รักษาประตูด้วยนะครับ ที่บอกว่าตอนนี้ไม่ชัดเจนเลยนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป คนที่อยากมาก็ไม่ได้มาสักทีนะครับ คนที่อยากไปก็ไม่ได้ไปอะไรทั้งหลาย มาเดี๋ยวเรามาสรุปรวมกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออัลฟอนโซเดวีอันนี้ต้องบอกว่า จะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะปิดตลาดนะครับอ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ ผมก็ 2 วันมาเจอกันทีอย่างที่บอกนะครับ ผมว่านะ น่าจะเป็นรอช่วง pre-season จบนะครับ ซึ่ง pre-season นัดสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราจะพบกับเชลซีนะครับ ในวันพุธที่ 7 นะครับ ผมสิงหาคมเนี่ยแหละเวลา 6 โมงเช้า นะครับใครตื่นขึ้นมาดูได้นะครับ แต่คู่นี้ผมบอกได้เลยนะ ผมไม่มีไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดแค่คู่เอลกลาซิโกเท่านั้นนะอ่ะโอเคมาไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ขอพาไปที่อัลฟอนโซเดวีกันหน่อยนะครับเพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆนะครับ ในเมื่อวันร้อนๆก็เอามาเสิร์ฟให้กันนะครับ ผมก็ สื่อที่มารายงานนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวคอเก้ปีคอนจากรีเลโบนะครับ พูดถึงสถานการณ์นะครับในดีลของอัลฟอนโซเดวีณปัจจุบันนี้นะครับ เขาบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังวางแผนที่จะขยับครั้งสุดท้ายนะเพื่อคว้าตัวอัลฟอนโซเดวีในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ โดยเรอัลมาดริดเนี่ยวางแผนที่จะขยับทาบทามเดวีในช่วงท้ายตลาดนะของซัมเมอร์นี้ก็ท้ายตลาดเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะมันไม่รู้ว่า 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะครับ ดังนั้นไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าจะขายหรือจะเสี่ยงเสียเขาแบบฟรีๆนะครับในปีหน้า ซึ่งเรอัลมาดริดมองโลกในแง่ดีนะฮะว่าการเซ็นสัญญากับเดวี่เนี่ยอาจจะออกในรูปแบบเซ็น free agent ในปีหน้านะครับโดยนักเตะเนี่ยได้ส่งสัญญาณตลอดนะว่าแบบอยากย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดนะ คือเชื่อไหมผมอ่านข่าวตรงนี้ผมรู้สึกว่า <coughs> มันยังไงเหมือนเราก็จะรอแบบเซ็นฟรีอยู่ดีอ่ะ คือไอ้ยื่นครั้งสุดท้ายเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นว่ะในความรู้สึกผมนะคือผมรู้สึกว่าข่าวที่เรามีกับอัลฟอนโซเดวีตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยนะครับต้นๆ ตลาดเลยนะจนถึงตอนนี้เนี่ย มันลงท้ายด้วยคำว่าเซ็นฟรีเซ็นฟรีเซ็นฟรีตลอดนะครับแล้วดูสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยผมรู้เลยว่าทำไม ลองดูฟรานกาเซีย2นัดนะครับใน pre-season ที่ผ่านมานะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วนะ เก่งแต่ลุกอย่างเดียวนะรับไม่ได้เลยนะหลุดด้วยรั่วด้วย เป็นแบบนั้นนะครับมันก็จริง แต่ผมว่ามันยังไม่ได้เป็นงานที่จะต้องเร่งไปเอาอัลฟอนโซเดวีที่จะเซ็นสัญญาแบบค่าตัวแพงๆหรือว่าไปดึงในจำนวนเงินที่ทางไบเยิร์นมิวนิกต้องการ สโมสรเราไม่น่าจะทำแบบนั้นนะฮะผมเลยคิดว่า ดีลเนี้ยน่าจะออกในรูปแบบฟรี น่าจะออกในรูปแบบ free agent ซะมากกว่าซึ่งยังต้องรอปีหน้าไงถึงจะฟรีจริงนะครับ ตอนนี้นะผมว่าถ้ามันเกิดการคุยครั้งสุดท้ายจริงอ่ะเราก็จะยื่นเงินแบบไม่เยอะนั่นแหละดีไม่ดีแบบ30 35 ล้าน ยื่นไปประมาณนี้แหละนะครับคือถ้าสมมติไบเยิร์นมิวนิกเอ้ยไม่เอาเว้ยนะสุดท้ายก็ต้องอยู่กับทีมนะครับเพราะอะไรเพราะต่อจากนั้นนะครับต่อจากคอเก้ปีคอนจากรีเลเบลเนี่ย อันนี้เป็น ผมไม่รู้ว่าเป็นสื่อวงในหรือเปล่าหรือว่าสื่อ tier ไหนนะอันนี้ไม่รู้ tier เหมือนกันนะครับเป็นผู้สื่อข่าวนะครับหัวหน้านักข่าวนะ มัสซิมิเลียนคอชนะครับเป็นหัวหน้านักข่าวของ แอปเดไซตุง นะครับสื่อนี้เนี่ยผมลองไปดูแล้วนะ ผู้ติดตาม <coughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบตัด tier ไม่ได้ว่าเขาน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะฮะเขาบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ย ให้เดวี่ตัดสินใจเลยนะครับผมหลังจากที่กลับมาจากพักร้อนเดี๋ยวกลับมาจากพักร้อนเนี่ยให้เดวี่ตัดสินใจเลยว่าจะอยู่หรือจะไป หรือจะยังไงให้เดวี่เป็นคนตัดสินใจเลย ตอนนี้คือไม่ถึงขั้นว่าจะยื้อจะรั้งจะอยากให้อยู่อะไรละตอนนี้แล้วแต่เดวี่ตัดสินใจ เขาใช้คำว่าตัดสินใจตัดสินใจอย่างเดียวเลยนะ ผมก็ยังไม่รู้ไงว่า tier เขาเนี่ยสูงขนาดไหนสำหรับสื่อนี้นะแต่ก็เป็นสื่อเยอรมันนะครับแอปเดไซตุงเนี่ย ก็เคยได้ยินชื่อนะแต่คือนานๆมาทีนะครับถ้าแม่นจริง ถ้าเขาแม่นจริงนะ มันต้องออกในรูปแบบที่ว่ามาดริดยื่นไปในราคาที่ไม่สูงอ้าวแล้วสุดท้ายคือไบเยิร์นมิวนิกรับเพราะว่าเดวี่อยากไปเดวี่คุยกับทางไบเยิร์นแล้วอะไรแบบนี้ ถึงจะแม่น แต่ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นจนเดวี่ได้อยู่ต่อ1ปีผมว่าอันนี้ก็อย่างที่เรารู้นะครับอ่ะอยากได้ใช่ไหมผมรู้ดิผมรู้ว่า เหมือนแบบฟรานอ่ะไม่ไหวใช่ไหมหลายๆคนก็บอกฟรานไม่ไหวพี่เอาเดวี่มาเลยนะครับผมถ้ามันได้ในซัมเมอร์นี้มันก็ดีมากๆนะแต่ผมว่ามันจะออกในรูปแบบฟรีซะมากกว่าผมรู้สึกว่าทีมเราจะไม่ยอมจ่ายเงินจำนวนที่มาก เกินไปแล้วอะ ตอนนี้เสียเงินให้กับคิเลียนเอ็มบัปเป้เยอะนะ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้เนาะว่าแบบเซ็นฟรีไม่ฟรีจริงนะมีแบบเงินกินเปล่านะครับค่าเอเจนต์โอ้โหหลายอย่าง สำหรับคิเลียนเอ็มบัปเป้ นะครับอ่ะรอมาดูกันจะได้เดวี่ไหมถ้าได้เดวี่มา อย่างเทพเลยนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่สถานการณ์ของทางนิโกปาสกันหน่อยนะครับคนนี้ นัดล่าสุดนะฮะเอลกลาซิโก้มงแบบตอร์ปิโดเข้าไปทุกคนน่าจะจำภาพกันได้อยู่เนาะ แต่ก็ข่าวตรงนี้ออกมาต้องบอกว่าเสียดายเหมือนกันนะถ้าเขาคิดแบบนี้จริงๆนะครับ นิโกปาสนะครับผมก็สถานการณ์ตรงนี้นะครับเป็นการรายงานของมาก้านะครับบอกว่านิโกปาสนะครับกำลังคิดอย่างจริงจัง ที่จะออกจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากนักเตะคาดว่าจะไม่มีโอกาสละนะในชุดใหญ่กับทีมนะครับผมหลังตำแหน่งเดียวกันเนี่ยโอ้โหมีทั้งนักเตะระดับท็อปมีทั้งนักเตะพรสวรรค์สูงจำนวนมากอันนี้จริง ถ้านักเตะระดับท็อปอย่างจูดเบลลิงแฮมใช่ไหมครับผมอาดาคือแลกำลังขึ้นมาเลยนะครับผมมีใครอีกมีบราฮิมดิอาสก็เล่นได้ นะครับ หรือว่าเป็นดานี่เซบายอสก็พอเล่นได้บางคน เชียร์บอกว่าปล่อยดานี่เซบายอสไปเลยแล้วก็เอานิโกปาสขึ้นมาผมว่า ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับทีมเราตัดสินใจปล่อยนิโกปาสจริงๆอ่ะ มันจะเป็นรูปแบบว่า สิทธิ์ในตัวนักเตะ 50% เหมือนทุกทีเหมือนทุกคนที่เราปล่อยไปนั่นแหละเพราะคนเนี้ยพรสวรรค์สูงเหมือนกันนะแต่คือตำแหน่งมันไม่มีจริงว่ะ เนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมเราไม่คิดจะปั้นเด็กๆเลยนะ มันก็มีส่วนหนึ่งที่จริงที่ไม่จริงเหมือนกันนะผมว่านะส่วนหนึ่งก็คือผมว่าเราก็อยากมีนักเตะระดับท็อปอยู่ทุกๆปีอะใช่ไหม แล้วคือโอ้โหกว่านักเตะคนหนึ่งที่มาจากชุดแบบกาซิยาชุดอะคาเดมี่เนี่ยกว่าจะได้เฉิดฉายขึ้นมามันยากมากๆนะครับสำหรับเรอัลมาดริดเนาะก็ต้องปล่อยไปเสร็จปุ๊บอ่ะจะซื้อกลับหรือเปล่าจะดึงกลับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูอีกทีอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้อยู่กับทีมไหมเสียดายมากนิโกปาสนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ได้เล่นใน UCL ด้วยเนาะฤดูกาลนี้ก็ ยังไม่ได้เริ่มแต่ pre-season เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆถ้าจะปล่อยนี่ก็เสียดายเหมือนกัน มารอดูกันนะครับว่าจะอยู่หรือจะไปสำหรับนิโกปาสนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสถานการณ์ของผู้รักษาประตูกันหน่อยนะครับลูนินกับเกป้าอันนี้ไม่เกี่ยวกับทีโบกุกตัวเลยนะครับเป็นการรายงานของ Diario As นะครับคือ tier 2ของสเปนเนาะบอกว่ากรณีผู้รักษาประตูที่เรอัลมาดริดเนี่ยยังคงนิ่งเงียบนะครับเขาใช้คำว่านิ่งเงียบนะ โดยในตอนนี้ลูนินนะครับยังคงไม่กระเตื้องนะฮะในการตัดสินใจว่าจะตกลงเซ็นสัญญากับสโมสรหรือจะออกจากทีมนะครับซึ่งทำให้อนาคตของเกป้าเนี่ยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุไปแล้วเนี่ยเขาก็หวังไงเกป้าก็หวังว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดอีกครั้งถึงจะรู้ว่าจะเป็น มือสองให้กับกุกตัวก็ตามเพราะเขาเต็มใจอยู่แล้วนะ คือยังไงคือลูนินน่ะมีข่าวมาโดยตลอดนะครับว่า เขาอยากเล่นเขาอยากลงเล่นดีไม่ดีอาจอยากเป็นตัวจริง นะครับหรืออย่างน้อยจะต้องลงเล่นให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่เหมือนสโมสรเราการันตีไม่ได้หลังจากกุกตัวกลับมา ตรงนี้แหละนะครับมันคือโจทย์ แล้วถ้าเราอะตอบโจทย์ของทางลูนินไม่ได้ นะครับเขาก็อาจจะออกจากทีมซึ่งเอเย่นอย่างที่บอกจอร์จเมนเดสนะครับก็ตอนนี้เริ่มเดิน แล้วนะ ว่าแบบเอ้ยลองไปคุยกับสโมสรอื่นเบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยกับสโมสรไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้ที่เป็นข่าวก็คือว่ามันยังเงียบอยู่นะที่ว่าแบบเอ้ยลูนินจะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะไปมันยังเงียบอยู่ซึ่งเราต้องมารอดูสถานการณ์นี้อีกที บางคนก็เข้าใจไงว่าแบบลูนินอะถ้าไปเติบโตที่อื่นอันนี้เข้าใจได้ นะครับ หรือนะครับถ้าแบบสมมติลูนินอยากอยู่ต่อใช่ไหมงั้นลูนินก็ต้องยอมรับในตำแหน่งมือสองต่อจากกุกตัวให้ได้อะไรแบบนั้น นะครับ มันก็ แอบมีความยุ่งเหยิงนิดหนึ่งนะครับเนี่ยแหละพอเรามีนักเตะที่มั่นใจในตัวเองนะ นักเตะที่คิดว่าตัวเองดีพอที่จะเล่นให้กับชุดใหญ่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้มันคือข้อดีนะผมว่าข้อดีมากมากกว่าข้อเสีย นะครับที่นักเตะมั่นใจในตัวเองว่าสามารถลงเล่นให้กับทีมเป็นตัวจริงได้ นะครับแต่ มันมีกุกตัวก้างชิ้นใหญ่ขวางอยู่ตรงนี้แหละคือโจทย์หนักเลยนะครับ แล้วที่โบกุกตัวเนี่ยอายุเพิ่ง30 31เองนะครับยังใช้งานได้อีก 3-4 ปี นะจะให้ลูนินรอผมว่าก็ใช่เรื่องใช่ไหม นั่นแหละ อ่ะมารอดูกันว่ามันจะจบยังไงนะครับเกป้าก็ดีนะถ้าได้ย้ายมานะครับแต่ลูนินก็ต้องขึ้นอยู่กับลูนินสุดท้ายนะครับอ่ะไปแถมข่าวกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ในแคมป์ทีมชาตินะอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นจากหลายๆเพจเนาะที่เมื่อเช้าเขาโพสต์ไปแล้วนะครับคืออะไรคือเนี่ย อันเช่ไปตอบนะครับโหเห็นไหม ไมค์จ่อปากเต็มเลยนะครับเขาบอกว่าเขาโกรธ เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาโทรไปหาจูดเบลลิงแฮมนะ แล้วคือจูดไม่รับสาย แต่พออันเช่วางสายเสร็จปุ๊บ ไม่เกิน30วิเขาบอกว่า30วินะ เขาให้ทางวินิซิอุสจูเนียร์โทรไปหาจูดบ้างเฮ้ยจูดรับว่ะ โกรธ ไอ้โกรธเนี่ยผมไปดูอิริยาบถในการให้สัมภาษณ์นะ มันเหมือนไม่ได้โกรธแบบจริงจังอะไรมากขนาดนั้นนะแต่แค่แบบเหมือนประมาณว่าแบบไม่เข้าใจอ่ะเอ้ยทำไมอ่ะ เอ้ยทำไมไม่รับสายอ่ะ แล้ว เป็นเพื่อนอ่ะทำไมถึงรับเป็นโค้ชทำไมไม่รับอยากได้คำตอบอะไรแบบนั้น นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เชื่อไหมว่าข่าวแบบนี้บทสัมภาษณ์แบบนี้ออกไปคนที่ไม่ชอบจูนนะบอกว่านี่ไงอีโก้ของจูด ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่เกี่ยว นะอ่ะให้มันเป็นสีสันแล้วกันอย่าเป็นดราม่าแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตข่าวนะรวบรวม2วันนะครับผมถ้ามีข่าวเยอะพรุ่งนี้มาเจอกันอีกถ้ามีข่าวไม่เยอะก็2วันทบนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ผิดพลาดประการไหนนะครับก็ขออภัยด้วยหลังจากเจอกัน2วันนะครับสวัสดีครับ